สวัสดีทุกคน วันนี้เขาจะพาทุกคนไปซื้อของนะคะ มาต่อ อี พี ที่สอง เพราะว่าเมื่อกี้มันยาวเกินไปกลัวลงคลิปไม่ได้
เหี้ย ไอ้เหี้ยเจียว ไอ้เหี้ยจิ๋ว เหี้ยจิ๋วมาแล้ว
<laughs> กล้องคือสั่นมาก
เขาจอดให้แต่มึงจะหลบเขาไอ้เหี้ย
วันนี้เขาจะไปซื้ออ่อมมาม่า เขาอยากกินมาม่า เอาจริงๆนะกลับมาไม่เคยกินข้าวเลย เพราะว่าไม่ค่อยหิว กินแต่มาม่ากลับมา ปกตินะ ถ้าไม่กินมาม่าก็น่าจะกินขนม ถ้าไม่กินขนมก็แดกตีน ถ้าแบบไม่กินอะไรเลยก็แบบว่า ไม่ต้องกินอ่ะ เพราะก็ไม่กินอยู่แล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้หิวอะไรเนาะ แต่เขาก็บังคับให้เรากินนั่นแหละ เราไม่อยากกิน เข้าใจคนเราปะ เฮ้ย เฮ้ยทีเดียวแม่งวิ่งเลย ไม่ได้เฮ้ยเลยนะ เฮ้ยหมา เฮ้ย โอ้ยก่อนคือแบบโสโครกมาก ชิบหายแล้วล่ะ ไอจอนไม่รอเขาเลย จอนจอนจอนคืออะไรรู้ไหมทุกคน จอนคือหมา ดีมาก ไปแล้วรีบขับก่อน โอ้ยจอน จอน โอ้ย ซิมแบบาราซิมบานีซิมแบบานีซิมแบ ชิมแบแปลว่าอะไรอ่ะ ใครรู้เม้นมาหน่อยนะฮะ เรล่ะ ถึงร้านค้าแล้วขอปิดก่อน ลีลาลีลาลีลา นี่ วันนี้ไม่ต้องเหี่ยว
เอาไหมกูเลือกกระปุกหนึ่ง
ไม่รู้นะกี่บาทต้องถามปื้มถามเขาดิกี่บาท
สี่
ก็เก็บ
แต่กระปุกนี้กระปุกอะไร
เออสิบสามเนี่ย มันมีแค่สิบสองอ่ะ ห้าบาทไม่ให้
พ่อซื้อหนม
มันไม่มีอะไรสิบสองเฮ้ย
อ้าว
อันนี้อ่ะ
ก็เหม็นมันมั่ว
อันนี้อ่ะอันนี้
กูก็รอจะหวดมันอยู่เนี่ย
อันนี้กี่บาท นี่
หรือมั่วอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
บ้านบ้านเขาอะอย่างเงี้ย
สิบห้าบวกสิบเป็นเท่าไหร่
อย่างอยู่ดีผมไปรื้อรั้วศาลพระภูมิบ้านเจ๊อย่างเงี้ย
เฮ้ยเท่าไหร่นะ ไม่ใช่สิบห้า
โอ้รอเจ้าที่เลยนานหน่อย เจ้าที่แล้วเอาโฉนดมาขายเลย
เองเดี๋ยวนะต้มยำโขงเท่าไหร่นะ ต้มเดี๋ยวนะ
เฮ้ยกินลูกชิ้นป่ะ
ต้มยำของเท่าไหร่นะ
ฮะ
ต้มยำของเท่าไหร่นะ
สองคนอ่ะ
เท่ากันนะลูกสิบห้าบาท
อาหารมามองแล้วทำไม่ตอบอีก
สิบห้าเป็นกระปุกอะ
จะเลี้ยงลูกชิ้นเนี่ย
ถ้าสิบห้าบวกสิบเป็นเท่าไหร่
เอาป่ะให้คนละสองไม้เอาป่ะ
ยี่ห้าค่ะ
อุ้ยพอดีเลย
น่ะเป็นไงอ่ะมีมาพอดีเลย
เชโด
เฮ้ยมันพอได้ไหม
แจ๋วเลย
รีวิวรีวิว
แจ๋วเลยต้มยำใช่ไหม
มันต้องเพิ่มต้องลดอะไรกูไม่รู้กูต้มหรือเปล่า
โอ้ยมันออกเปรี้ยวๆนะต้มยำเปล่า
เอาไหน
บอกพี่โนตดิ
เอาเร็วคนละสองไม้ เอาวีบีปรึกษากันอีก ก็นี่ไงเดี๋ยวเลี้ยงเนี่ยคนละสองไม้เอาเปล่า
ใส่ไม่ได้เขาเนี่ย อ้าว
บอกไงทีนี้
เออ
บายบาย
ทำไมเจ้าโอ้ยเชี่ย
เข้าดิ ยอมยอมยอม
เฮ้ยปื้มเขามาจริง
วางวาง วาง วาง วางหลายบ้างเดินมา
เฮ้ยไอ้ปัง อะไรนะครับ ตีสองอัน ตีสองอัน ข้าวกินยัง นี่ทำนี่เลยไม่รอดเนี่ย อะไรนะ เอาโรตีสองอัน โอเคตรงนี้นะครับ เออ ธรรมดาอันละสิบบาทใช่ไหม
ไอ้ปื้มมันติด ไป ไปด่วนๆ ว้าว ไป ตอนนี้ต้องเห็นแต่หน้าเราแค่คนเดียวเท่านั้น เพราะว่าถือของหนัก อุ้ยบรรยากาศคือแบบว่า ชิลมากอะทุกคน ชิลแบบชิลมากๆ ทำไมถือโทรศัพท์ในขยะเฮ้ยกลับบ้าน ถ้ามาช้าไม่รอนะจ๊ะ น่ะ ได้แล้ว ช่วงนี้ปั่นเบามากเลยอะ เราไม่รู้ว่าจะได้อัปเดตคลิปทุกวันหรือเปล่า <laughs> กลับได้แล้ว ว้าว แหมมุ่งหน้าไปก่อนใครเลยนะ โอ้ยปวดมือมากเลย ปิดปิดปิดด้วย โหแทนที่จะหลบบ้างเนาะ แทนที่จะหลบบ้างไม่ไม่ไม่หลบเลย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
ไฮ จัน แทนที่มันจะหลบมันคิดว่าเราน่าจะหลบแทน แต่ว่าความจริงแล้วมันน่ะต้องหลบ
โอ้โห มาขับน้ำลงนั้นดิ
ไม่ได้ ลื่นเชื่อกู
ไม่ขับแบบขับเบาๆอ่ะ
เจ็บหลายเลยไหม ผมเข้าปาก ซิมบาดินีซันบาดินี ปิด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  อายา ตูนาชาลังจีเปรปนิ กิตกิลิกิรานี เลชาโกดิซันมี ชิชรีคิตมีซัง ฟูลาซาดี ใครส่งไลน์มาวะ อ๋อไลน์ดูดวง สุดยอดติครี ยายี่ห้าพอดีเลย เออ ซิมบานีนี่
อืม
เหยียบมันเพื่อ
ใครเหยียบ
ตา
ตาก็เหยียบ
เจ็บบอเจ็บบอโอ้เจ็บบอ ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือ ขอมือขอมือเอ้ยเจ็บบอโอ้ยไม่เป็นไรตาเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่เป็นไร ไป บ๊ายบาย ไป ซิมบานี่นี่ติ๊กตาติ๊กตา นม โอ้ย โอเคทุกคนอันนี้เขาว่า เขาไม่กินดีกว่า
กิน เก็บด้วย
เพราะว่า เขาอิ่มแล้วอะ อะไรอะซื้อมาก็ไม่ได้กิน
เออจริง
เออเพราะว่าอิ่มแล้วนะทุกคน เอิ่มแป๊บนึงขอขยายหน้าก่อน
ปั่นจักรยานป่ะ
ไม่ จะเล่นเราบอกไม่ใช่หรอ
ไม่อยากเล่นแล้วไม่ไม่
โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเขาขออนุญาต ไปเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมากินอันนี้กันเดี๋ยวเขาขอไปกินข้าวดีกว่า เขาหิว หิวข้าวแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วบ๊ายบายค่ะ